ระดับเจ๊หมูจะมาย่างหมึกธรรมดาไม่ได้ เดียนจับไปยัดไส้หมูอวบๆเลยจ้ะ กับเมนูหมึกยัดไส้ย่างราดน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด มะนาวฝานสดกับกระเทียมชิ้นใหญ่ๆ แค่นี้น้ำลายก็ส่อแล้วจ้า เดียนนำหมึกสดไปยัดไส้หมูสับจนแน่นอวบ เวลานำไปย่างทำให้ได้เนื้อหมึกที่กรอบสด แต่ด้านในเป็นหมูสับนุ่มๆฉ่ำๆ ไม่รอช้าไปจดสูตรตามเดียนเลยจ้า ขั้นตอนแรกเตรียมหมึกให้พร้อม ใส่น้ำเปล่าในภาชนะรอไว้ จากนั้นใส่ผงขมิ้น ซีอิ๊วดำ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน เมื่อละลายเข้ากันดีแล้วใส่หมึกลงไปแช่ทิ้งไว้จ้ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ระหว่างรอไปทำน้ำจิ้มรสเด็ดได้เลย ใส่กระเทียมลงในเครื่องปั่น พริกแดงจินดา พริกขี้หนู น้ำกระเทียมดอง น้ำตาล น้ำปลา น้ำมะนาว ปิดฝาปั่นส่วนผสมให้ละเอียดเข้ากัน เมื่อละเอียดเข้ากันดีแล้วใส่กระเทียมฝานบาง มะนาวฝานบาง ผักชี คนส่วนผสมให้เข้ากันนะจ๊ะ เท่านี้ก็ได้แล้วน้ำจิ้มรสเด็ดนำไปพักไว้ก่อน รอมายัดไส้หมึกกันจ้ะ เตรียมหมูสับ ไม้จิ้มฟันและหมึกให้พร้อม จากนั้นค่อยๆยัดไส้หมูสับให้เต็มตัวหมึกเลยนะ ยัดไปให้แน่นนิดนึงนะจ๊ะ เพราะเวลานำไปนึ่งจะหดลงอีก จากนั้นใช้ไม้จิ้มฟันกลัดส่วนหัวหมึกได้เลย เรียบร้อยแล้วนำหมึกที่ยัดไส้มาบั้งได้เลยจ้ะ เดียนจะบั้งเป็นรอยเท่าๆกันนะคะ เพื่อความสวยงามและให้หมูสับด้านในสุกด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วเตรียมไปนึ่งกันได้เลย วอร์มหม้อนึ่งให้ร้อนสักหน่อย จากนั้นนำหมึกยัดไส้ลงไปนึ่งเลยค่ะ นึ่งทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะจ๊ะ เมื่อครบเวลาแล้วเปิดฝาเลย กลิ่นหอมมากทุกคน แค่นี้ยังน่ากินไม่พอนำไปย่างต่อจ้ะ เดียนแอบไปเสียบไม้มาแล้วค่ะ การที่เรานำไปนึ่งก่อนแล้วค่อยนำมาย่างจะทำให้ไส้ด้านในสุกแต่มีความฉ่ำอยู่นั่นเองค่ะ พอนำมาย่างก็ไม่ต้องใช้เวลานาน แค่พอให้หอมและได้สีที่สวยงามก็ใช้ได้แล้วจ้ะ เมื่อได้ที่แล้วไปจัดเสิร์ฟกันเลย หอมทานจ้าเมนูหมึกยัดไส้ย่างน้ำจิ้มซีฟู้ด หมึกยัดไส้อวบๆพร้อมทานมาหยิบกันไปได้เลยนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดสูตรเจ๊หมูกันด้วยเด้อ มื้อนี้ฟินมากทำตามเดียนได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะ ก๋วยจั๊บยวนหมูหิว สามห่อหนึ่งร้อยบาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า